ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ โหราศาสตร์ สาม ระบบ พลัส นะคะ ในตอนนี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบเก้า เราจะคุยกันเรื่องของการพยากรณ์ความหมายของดาวพุธกับดาวต่างๆ หรือว่าเป็นความหมายคู่ผสมของดาวพุธกับดาวต่างๆ นั่นเอง ท่านที่เรียนโหราศาสตร์ไทย แล้วก็โหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ สามารถนำความรู้หรือว่าแนวทางการพยากรณ์ที่เราไปรวบรวมมาจากตำราต่างๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการพยากรณ์ทั้งโหราศาสตร์ไทย แล้วก็โหราศาสตร์แบบตะวันตกได้นะคะ ความหมายคู่ผสมของพุธอาทิตย์ จะเห็นได้ว่าในทางโหราศาสตร์สากลแล้วอาทิตย์กับพุธนั้นจะอยู่ห่างทำมุมกันไม่เกิน ยี่สิบแปด องศา เพราะฉะนั้นอาทิตย์กับพุธค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์ต่อกันในการพยากรณ์ แล้วก็ความหมายของคู่อาทิตย์กับพุธหรือพุธกับอาทิตย์เนี่ยจะส่งผลบวกความหมายของราศีแล้วก็ภพมาด้วยนะคะ แต่ว่าในตอนนี้เราจะคุยกันแค่ความหมายดาวคู่ผสมระหว่างพุธกับอาทิตย์ เราจะแปลอะไรได้บ้าง อาจจะหมายถึงการส่งเสริมความคิดจิตใจ ก่อให้เกิดสติปัญญา ปณิภาณไหวพริบคล่องแคล่ว การจดจำที่แม่นยำ สามารถเรียนรู้อะไรได้ด้วยความรวดเร็ว แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นแค่ช่วงสั้นๆในชีวิต แต่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่รวดเร็วในทางที่ดี นอกจากนี้การพยากรณ์ความหมายของดาวพุธกับอาทิตย์เราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่เป็นความหมายในเชิงบวกนะคะ พุธจันทร์ เราสามารถพยากรณ์ได้ว่าแปลว่าความไวของสมองความคิดความทรงจำที่ดี ความสามารถในการใช้ความคิดเด็กหญิง หญิงสาว ยานพาหนะ แล้วก็การพูดจาการติดต่อกับสตรี การคิดถึงการส่งข่าว การสมัครงาน ทำข่าวเขียนข่าว หรือว่าวันแห่งความคิดถึง พุธกับอังคาร หมายถึงความเคลื่อนไหว ข่าวสาร เอกสาร แรงกระทบ การวิพากษ์วิจารณ์ อย่างรุนแรง พูดจาเหน็บแนม พูดรุนแรง ความคิดที่คิดแล้วก็ลงมือทำ กิจกรรมที่หยาบ ทำอะไรแบบขอไปที ไม่พิถีพิถัน คิดรุนแรง คิดมุ่งร้าย กระด้างกระเดื่อง การโต้คารม แล้วก็ลักษณะอาการที่ร้อนรน ความหมายดาวพุธกับดาวพุธนะคะ หรือเราอาจจะหมายถึงพยากรณ์ดาวพุธดวงเดียวก็ได้ แต่ว่าในเอกสารฉบับนี้เราก็พยายามที่จะบอกท่านให้รู้ว่าเวลาที่ท่านเรียนโหราศาสตร์สากลหรือโหราศาสตร์ไทยก็แล้วแต่อาจจะมีความสัมพันธ์ดาวพุธกำเนิดกับดาวพุธจร เราสามารถให้คำพยากรณ์ไปในลักษณะเป็นความหมายความของดาวพุธนั่นเอง พุธกับพุธหมายถึงความเคลื่อนไหว ความคิดข่าวสาร การติดต่อเอกสาร การไปมายานพาหนะ การพบปะสังสรรค์ พุธพฤหัสหมายถึงอารมณ์ดี ชอบพูดคุย พูดเก่ง พูดจาคล่องแคล่ว มีโชคเพราะคำพูด โชคดีจากการติดต่อ เป็นนักประชาสัมพันธ์ การสมาคมดี พูดแล้วได้ดี เป็นนักพูด มีเสน่ห์ทางด้านร่างกาย พุธศุกร์หมายถึงการรู้จักกัน การทักทาย การปราศัย การคารวะ การทำความรู้จักกัน คิดเรื่องรักรักใคร่ๆ มีรสนิยมด้านความสวยงาม ความพอใจในด้านศิลปะ มีราคะที่รุนแรง ชอบความสนุกสนานแบบร่าเริง ไปมาหาสู่แบบมีความสุขต่อกัน พุธเสาร์หมายถึงการเดินทาง ความคิดที่จะเดินทาง การจากไป ความคิดทางด้านปรัชญา คำพูดที่รุนแรง พูดก็ใส่ร้าย คำพูดที่เผ็ดร้อน พูดเก่งเขียนเก่ง ชอบวิพากษ์วิจารณ์ นักเขียนบทความ ในความหมายที่เราอ่านคำพยากรณ์ไปเมื่อสักครู่นี้ แปลว่าเป็นการนำความหมายของพุธกับเสาร์มารวมกัน จะเห็นได้ว่าถ้าเราคุ้นชินกับการพยากรณ์พุธเสาร์เราจะหมายถึงการเดินทาง เพราะฉะนั้นท่านที่เพิ่งเริ่มศึกษาโหราศาสตร์นะคะ จำความหมายอะไรได้พยายามฝึกจำก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาขยายความหมายของดาวคู่ผสมให้มากยิ่งขึ้น หรือว่าถ้าท่านยังจำไม่ได้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องท่องจำ แต่ขอให้จดบันทึกออกมา แล้วก็เวลาที่พยากรณ์ดวงชะตา พยายามอ่านความหมายซ้ำไปซ้ำมาก่อนที่จะออกคำพยากรณ์ท่านก็จะรู้ว่าความหมายของดาวคู่ผสมเราอาจจะแปลหรือพยากรณ์ความหมายอะไรได้บ้าง พุธราหูหมายถึงความสัมพันธ์ทางด้านความคิด การเขียนจดหมาย การติดต่อทางด้านจดหมาย การทะเลาะมีปากเสียง ชอบพูดขัดคอคน พูดตรงไปตรงมา พูดแบบวาจาขวานผ่าซาก การพูดที่หาลาภผลได้ยาก ถูกสุนัขกัด ชอบพูดกระแนะกระแหน ชอบด่าคน จ่ายเช็คแบบไม่มีเงิน เห็นไหมคะว่าจริงๆคำพยากรณ์อาจจะมีหลากหลายแทบจะไม่เป็นไปในทางเดียวกันเลย แต่ว่าในเมื่อตำราครูโหรบันทึกเอาไว้ เราอย่าเพิ่งตัดประเด็นทิ้งนะคะ อย่างเช่นที่บอกพุธราหูท่านหมายถึงสุนัขกัดอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่า พุธอาจจะหมายถึงสัตว์ตัวเล็กๆหรือหมายถึงสุนัขได้นะคะเพราะฉะนั้น ประเด็นที่น่าสนใจทุกอย่างในการที่เราได้อ่านคำพยากรณ์จากการรวบรวมตำราต่างๆนะคะพยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็นำไปพิจารณาในการใช้งานเพื่อการพยากรณ์ พุธเกตเกตที่นี้หมายถึงเกตไทยที่ใช้สัญลักษณ์เป็นเลขเก้าไทยนะคะเราจะพยากรณ์ได้ว่าการเจรจาแบบเหลาะแหละพูดจาไร้สาระป่วยสุขภาพไม่ค่อยดีพูดจาไม่รู้เรื่องยุ่งยากเพราะเอกสารการติดต่อที่ขรุขระหรือทุรักทุเลการนัดหมายที่คลาดเคลื่อนพูดจาวกไปวนมาการเดินทางที่หลงทางการวนไปวนมาการไม่ถึงที่หมาย พุธมฤตยูหมายถึงประสาทความคิดว่องไวเป็นนักพูดชั้นดีโทรเลขโทรศัพท์ปฏิวัติทำอะไรแปลกแหวกแนวประสาทเสื่อมพูดแล้วทำทันทีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วคิดแบบไม่ซ้ำแบบใครความคิดแบบแปลกๆชอบประดิษฐ์สิ่งแปลกๆเดินเร็วมือไวเห็นไหมคะก็คือเราเอาความหมายของดาวพุธที่แปลว่าการเคลื่อนไหวมาบวกกับดาวมฤตยูที่เป็นอะไรที่รวดเร็วเพราะฉะนั้นเอาสองสิ่งมารวมกันท่านก็จะเห็นแนวทางที่ครูโหรท่านออกคำพยากรณ์เพื่อเป็นแม่แบบให้เราสำหรับการใช้ในการพยากรณ์นะคะ พุธเนปจูนลางสังหรณ์ความคิดฝันความคลุมเครือความไม่แน่ใจ คิดแล้วก็ตัดสินใจไม่ถูกการลังเล การล่าช้าความคิดแบบไม่ทันการกลัวกลัวกล้ากล้าความสับสนความลวงเครื่องบินการลอยตัวพูดไม่เก่งสมองเสื่อมอย่างที่เราจะ ยกประเด็นว่าครูโหรท่านบอกว่าสมองเสื่อม ในผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์หลากหลายแขนงนะคะจะเห็นได้ว่าความหมายของดาวพุธเนี่ยแปลว่าประสาทเห็นไหมคะประสาทคือระบบประสาทนี่แหละทีนี้เมื่อรวมกับเนปจูนแปลว่าการเสื่อมการสลายก็เอาสองความหมายมารวมกันเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามที่อ่านคำพยากรณ์แล้วรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมออกมาเป็นคำแบบนี้ท่านอย่าเพิ่งสงสัยนะคะเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนรวบรวมเอาไว้เยอะๆแล้วก็พอเวลาพยากรณ์ท่านก็จะได้มีคลังข้อมูลเยอะๆที่จะเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ พุธพลูโตหมายถึงการทำงานของระบบประสาทการเคลื่อนไหวภายในและภายนอกจากความคิดไปสู่ความรู้พัฒนาการทางด้านความคิดการเปลี่ยนแปลงความคิดหรือว่า คิดแล้วเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นความหมายผสมของดาวพุธกับดาวอื่นๆนะคะจำหลักไว้นะคะว่าพยายามเข้าใจความหมายของดาวพุธก่อนว่าดาวพุธส่วนใหญ่หมายถึงการสื่อสารการติดต่อการเจรจาการเดินทางการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเห็นไหมคะถ้าเรายิ่งเข้าใจความหมายพื้นฐานของดาวพุธแล้วเมื่อไปผสมความหมายกับดาวดวงอื่นๆตามที่เรากล่าวมาตั้งแต่อาทิตย์ถึงพลูโตท่านก็จะมองภาพคำพยากรณ์ออกเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราไปพยากรณ์ดวงชะตานั้นเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้คำให้เหมือนหรือว่าถูกรูปแบบตามที่ในตำรากล่าวแต่ก่อนที่เราจะออกคำพยากรณ์นั้นเราจะต้องเข้าใจความหมายของดาวคู่ผสมพอเข้าใจความหมายที่แปลออกมาเป็นคำพยากรณ์แล้วท่านก็ต้องเข้าใจว่าท่านจะสื่อสารออกมาเป็นคำพูดอย่างไรให้ผู้ที่มารับคำพยากรณ์กับเราได้เข้าใจอย่างกระจ่างนะคะก็หวังว่าการทำโหราศาสตร์สามระบบ พลัส ในเรื่องความหมายของดาวคู่ผสมที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ไทยและก็โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งไทยและสากลนะคะก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด เลือกเมนูกระดิ่งออท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆรวมถึงฝากถึงคอนเทนต์ต่างๆที่เราทำเอาไว้นะคะแล้วก็หากอยากจะแลกเปลี่ยนความเห็นคุยกันในไลฟ์สดทุกๆวันอาทิตย์นะคะสวัสดีค่ะ